สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาย่างหมูในกระทะกันค่ะ หมักหมูด้วยเกลือนะคะ ไม่ต้องเค็มมาก แล้วก็เอามาวางบนกระทะเลยค่ะ หน้าตานะคะ วันนี้ทำทานง่ายๆค่ะ ย่างด้วยกระทะ กันกระเด็นด้วยการใช้ตะเกียบเสียบลงไปในหมูสามชั้นค่ะ ในช่วงที่เป็นไขมันนะคะ เจาะไขมันของเขาค่ะ หมูสามชั้นย่างกระทะกับน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ จิ้มกันน้ำมันกระเด็นค่ะ น้ำมันนี่เป็นน้ำมันจากหมูสามชั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรารีดน้ำมันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปหั่นเป็นชิ้นๆตามต้องการแล้วก็ทำน้ำจิ้มตามใจชอบเลยค่ะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ หมูสามชั้นย่างกระทะค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มแล้วแต่ใครชอบนะคะ